สวัสดีครับ ช่องอ้วนมาลี สตอรี่ครับผมนะครับ วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะมาชมบรรยากาศนะครับ ตลาดแพปลาน้ำจืดแห่งประเทศไทยนะครับผมช่องอ้วนมาลี สตอรี่ครับผมพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ ตลาด ค้าปลาน้ำจืดนะครับ แห่งประเทศไทยครับผมตลาดไทยครับผมนะครับยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆเข้าสู่ช่องอ้วนมาลี สตอรี่ครับผมนะครับนี่บรรยากาศครับผมนี่ครับ
โอเคครับมีแต่ของดีๆนะครับ
ปลาหมอนาครับผมนี่ครับโลละเก้าสิบห้าบาท สวยสดงดงามตัวใหญ่มากผมดูครับปลาหมอนาตัวอ้วนครับผมนะครับ อันนี้เก้าสิบสามบาทครับผม สวยสดงดงาม โอ้เยอะมากครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ นี่ครับ ปลาหมอนาตัวใหญ่ครับผมโอ้โห อันนี้ไซส์จัมโบ้เลยครับผม ปลาหมอนาครับ ฉู่ฉี่ปลาหมอนาครับผม ต้มยำก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นปิ้งย่างได้หมดครับชาเกลือนะครับ เนื้อหวานมากนะครับปลาหมอนาเนี่ยสุดยอดมากน้องแอดชอบรับประทานมากครับผม สุดยอดครับผมนะครับตลาดค้าแพปลาน้ำจืดนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดในประเทศไทยนะที่ตลาดไทยครับผมนะ ปลาหมอนาใหญ่ๆจ้านะครับไซส์จัมโบ้ นี่เป็นปลานิลกระชังครับผมราชบุรีห้าสิบแปดบาทครับผมนี่ครับ เป็นปลานิลสดครับผมกิโลกรัมละห้าสิบห้าบาทนะครับขอดเกล็ดทำเรียบร้อยนะครับผม ห้าสิบบาทห้าสิบสามห้าสิบห้าครับมีทุกราคานะครับ ผ่าท้องขอดเกล็ดเรียบร้อยครับผมนะครับสวยสดงดงาม นี่ครับ เป็นปลานิลนะครับ ปลาที่อร่อยที่สุดนะครับผมปลานิล สวยสดงดงามขายดีมากเลยครับดูครับบรรยากาศ ปลานิลกระชังราชบุรีห้าสิบบาทครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายครับผมนี่ครับ ไอ้นี้ครับสี่สิบสามบาทครับผมนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานครับขอเชิญได้นะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับช่องอ้วนมาลี สตอรี่นะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับมาชมบรรยากาศนะครับ แพปลาน้ำจืดนะครับ ที่ตลาดไทยครับผมนะครับนี่ร้าน ร้านปลาบำรุงครับผมนะครับจำหน่ายปลานิลปลาทับทิมกระชังแม่น้ำนะครับและปลาหมอครับผมครับ ใหม่สดสะอาดของแท้แน่นอนนะครับผมรับประกันนะครับทั้งปลีกและส่งครับผม เบอร์โทรตามนี้เลยครับ แคปหน้าจอได้เลยครับเจ๊วันกับเฮียบำรุงครับผมนะครับรับสั่งจองปลาทำโต๊ะจีนและปลาเผาครับผมนะครับ สวยสดงดงามนะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับผม ร้านปลาบำรุงนะครับจำหน่ายปลานิลปลาทับทิมกระชังแม่น้ำและปลาหมอนาครับผมครับใหม่สดสะอาดของแท้แน่นอนนะครับผมนี่ครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับติดต่อได้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยครับผมครับ สี่สิบสามบาทครับผมปลานิลกระชังราชบุรีนะครับผมนะครับ สี่สิบสามบาท ห้าสิบแปดบาทห้าสิบบาทครับผม มีหลายเกรดหลายไซส์นะครับปลาหมอนาตัวใหญ่ๆครับผมนี่ครับ แคปหน้าจอไปได้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ต้องการนะครับปลาหมอนานะครับปลานิลกระชังนะครับผม หรือว่าจะเป็นนี่ครับปลาสวายนะครับแม่น้ำครับผม กิโลกรัมละสามสิบห้าบาทครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมยิ่งใหญ่อลังการครับผม เน้นปลานิลกระชังราชบุรีครับผมหกสิบบาทครับผมนี่เบอร์ใหญ่ครับสวยครับ คัดเกรดอย่างดีครับผมนี่ครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ต้องการปลานิลกระชังราชบุรีนะครับปลานิลนี่เป็นปลาที่เนื้อหวานและก็อร่อยมากนะครับสำหรับปลานิล เป็นปลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้ทรงนำพันธุ์ปลามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ สมัยที่เสด็จอ่า เยือนนะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่เป็นปลานิลกระชังราชบุรีครับไซส์จัมโบ้ครับผมไซส์ใหญ่นะครับ หรือว่าจะเป็นปลาทับทิมครับผมนี่ครับสวยสดงดงามครับ เยอะแยะมากมายครับผมนะบริการขายดีมากเลยนะครับนี่ครับร้านปลาบำรุงนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ต้องการจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับผมนะที่ร้านปลาบำรุงนะครับ จำหน่ายปลานิลกระชังนะครับปลานิลแม่น้ำนะครับปลาทับทิมกระชังแม่น้ำของแท้นะครับ ขายทั้งปลีกและส่งรับสั่งจองปลาทำโต๊ะจีนและปลาเผาครับผมนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับเจวันนะครับกับเฮียบำรุงครับผมนะครับ เจ็บตัวเจ็บตัวไอ้เนาะเจ็บตัว ไปจุนตัว นี่เป็นปลาทับทิมนะครับ เจ็ดสิบห้าบาทครับผมนะครับถึงราคานะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับ ที่ แต่ปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับร้านเฮียบำรุงนะครับผมเจวันนะครับผมนะครับนี่ครับ สวยสดงดงามมากครับผมนะครับ กังวลมารีสตอรี่นะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับมาชมบรรยากาศนะครับ แต่ปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับผมวงเล็บ ถูกที่สุดนะครับผมนี่ครับราคาเจ็ดสิบห้าบาทครับสวยสดงดงาม เนื้อหวานมากนะครับสำหรับปลานิลนี้น้องแอดชอบทานมากไม่ว่าจะเป็นต้มยำหรือว่าปลาเผาหรือว่า นึ่งนะครับหรือว่าจะเป็นทอดนะครับ ปลาตะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผมนี่ครับสวยสดงดงามครับผม มีมากมายหลากหลายร้านนะครับผมนะครับเดินเดี๋ยวน้องแอดไม่เดินเข้าไปนะครับเพราะว่าไกลมากนะครับแล้วก็ เยอะแยะมากมายนะครับเอาแค่ร้านเฮียบำรุงพอนะครับร้านปลาบำรุงนะครับผมนะครับ ช่องอ้วนมาลี สตอรี่นะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมนะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับมาชมบรรยากาศนะครับ แพปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับจำหน่ายนะครับ ปลานิลกระชังนะครับปลาทับทิมกระชังนะครับ จำหน่ายปลานิลกระชังแม่น้ำปลาทับทิมกระชังแม่น้ำของแท้นะครับทั้งปลีกและส่งรับสั่งจองปลาทำโต๊ะจีนและปลาเผาครับผม เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอได้เลยครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายครับผมนะครับนี่ครับ พร้อมส่งครับผมนี่ครับ สวยสดงดงามครับมีบริการทำให้ด้วยนะครับผมนี่ครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับมากดไลค์มากดแชร์มากดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ช่องอ้วนมาลี สตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี มาชมบรรยากาศนะครับแพปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดนะครับผมนี่ครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง เป็นปลานิลนะครับตัวใหญ่ๆนะปลานิลกระชังครับปลานิลแม่น้ำปลานิลกระชังแม่น้ำราชบุรีครับผมนะครับ ราคาหกสิบบาทครับผมดูราคาแล้วเห็นราคาแล้วไม่มีใครครับถูกมากครับผมนี่ครับ ไซส์นี้ก็ประมาณว่าไซส์เกือบกิโลนะไซส์นี้จะเป็นน่าจะเป็นกิโลกว่านะ หรือจะเป็นปลาสวายแม่น้ำนะครับกิโลราคากิโลกรัมละสามสิบห้าบาทครับผมนะหรือจะเป็นปลาหมอนาครับเก้าสิบสามบาทเก้าสิบห้าบาท สวยสดงดงามนะครับผมนี่ครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับมากดไลค์มากดแชร์มากดกระดิ่งนะครับมากดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ